ไม่จริงๆอะพอเวลาเวลาในในเกมรับอะตำแหน่งอย่างเฮียหลออะ ติดตัวเล็กอะครับเหมือนเหมือนเมื่อวาน
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไรครับพี่สร้างภาพเหรอ
เหมือนนัดที่แล้วติดไอเบอร์สิบ
ปาร์คปาร์คอะ
ถ่ายวิดีโอด้วย
ตัวเล็กอะตัวเล็กเมื่อกี้เฮียหลอตามนั้นอยู่
ใครเล่นใครเล่นกลางรุกอะ
ไอไอบอล
ต้องติด
สวยเลยถ้าไม่มีพี่ตุ้มยืนอยู่ตรงนั้น
ไอบอล
คนจับกล้องเป็นเนี่ย
ใช่ใช่เป็นไร
ดูเดี๋ยวดูทั่วด้วยทั่วสนาม
ไม่ถึงในในในตอนเกมรับอะ
คือถ้ามันลงมารับถ้ามันลงมารับลึกอะ
สมมติว่าเกมรุกเฮียหลอปกติไงแต่พอทีมเราเสียบอล
ยังดี ถ้ามันถ้ามันหนีมาไกลก็ปล่อยเราก็ไปอยู่แค่วงกลม
เขากำลังเซตอะเราติดเบอร์ห้าเลย
พี่การแล้วพี่ใครที่จะกรอ
โอเค เดี๋ยวอะไรแค่ครึ่งวงกลม
ไอ้ พลาสติกมันพลาสติกมันหัก
มันหักเหรอ
บอล บอลลงมารับบอลด้วยอย่าไปยืนลอย
มันโดนอะไรพี่ไฟไฟฟ้าช็อตใช่ไหม
ดิ
เปล่าโดนแดดโดนแดดทุกวันทุกวันมันก็
ไม่เกมลุกดันได้บอลแต่เกมรับอะถอนลงมาหน่อยนิดนึง
นั่งอย่างกับดาราไปถ่ายรูป โคตร popular เลย
แต่พอลงไปนี่ไม่มีอะไรดีนะ
ไม่คือแบบใครก็ใครก็มาถ่ายรูปใครก็มาอัดวิดีโอ แล้วไม่อย่างนั้นเดช
ยืดไปยืดไปอย่ายืดมา
ไอ้ส่งไปอยู่บ้านเอ
จ๋องยืดมาจ๋องยืดมายืดมายืดไปครับยืดไปดอนยืดไปเอ้ยยืดไป เขาติดแล้วเขาติดแล้วปุ๋ยระวังนะเว้ยหลังมานะเว้ย
เข้า
ไอ้ไอ้ป๊อปกระดานอยู่ไหนเนี่ย
มันจะล้
ก็เบียดอะมั้งหมายถึงว่า
ผมมากันนิดนึงอ่ะ
อาจจะล้ำหน่อยนิดนึงคงมองไม่ทัน
อยู่นู่นปะ
กำลังดูเวลา
แอบไปนู่น
หลบในร่ม ตามติดชีวิต
ตามติดชีวิต
รู้จักตุ้ม โอ เอส ป่ะ ใช่ตุ้มโอรสด้วย
นี่นี่คือมือถือพี่เขาหรือของใคร
นี่ตุ้ม โอ เอส นะครับตุ้ม โอ เอส รู้จัก ก๊อตวัดดาวป่ะ
ทำไมต้องวัดดาวอ่ะพี่
คุณไปเปิด YouTube แล้ว search คำว่าแก๊งโอรส
เออ
แก๊งอะไรนะ
แก๊งโอรส
โอรสคือ
เฮ้ยซัน
เมื่อกี้จ่าจ่า
ด้านซ้ายเอ้ยตามหน่อยเว้ย
ไป YouTube เปิดดูนะ
ไอ้บอสนี่มึงเป็นเอดส์ปะเนี่ยทำไมมันอะไรผื่นมันขึ้นเต็มอะไรขนาดนี้
ผลพุทธ
ขาว
ไม่แล้วไม่ใช่แล้ว
เป็นตั้งแต่เด็ก
ไม่ใช่แล้ว
เอดส์ เออมึง บอกก็แบบชักว่าวใส่ถุงยางมั้ง
ว่าใส่ถุงยางเถอะ
ก็ดูสิขนาดไม่ใส่มันเป็น
มันเป็นแต่เด็กแล้วจะให้ผมทำไงอ่ะ
โอ้ดูดิลามมันนี่มีจุฬาเลยเนี่ย
ธรรมศาสตร์นะ
ฝากใกล้ก่อนไม่รีบครับไม่รีบฝากใกล้ๆก่อน
นี่แขนแล้วเป็น
นั่นนี่เสมอเสมอพี่กั๊กให้ให้ลังหนึ่งใช่ไหมชนะให้ครึ่งลัง
เคนเห็นเคนป่ะ
ไม่ไม่ไม่ มันมีมันมีรังหนึ่งให้อยู่แล้วไง
ฝากกี่ตัวเคนตัว ดี
เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
โอ้โหเตะ อะไรวะบอลนั่นนะโอ้โหเตะบินดำแบบ
ไอ้ ไอ้บีมล้มหน้าอายมากเลยนะตะกี้
ดีมากอาร์ตดีมากดีเลยไปเลยดีเลยไปเลย
มันล้มแล้วมันฝืนเหมือนฝืนตัวเอง
เวลามีข้างหลัง
ไม่ไม่ไม่
ได้เปรียบตัวเราเยอะกว่าตัวเราเยอะกว่า
ได้กี่นาทีพี่พี่ตุ้ม
ฮะ
ได้กี่นาที
จะหมดละไม่คือจะให้มัน delay เกมก่อนไม่ใช่เดี๋ยวเสือกแม่งไปรีบเล่นเดี๋ยวก็
เจอไปไม่มีอะไรเลย
พลาดเสียอีก
บี้เราก็ไม่บี้เรา
ดีครับยืดมาจ่องยืดมาจ่องยืดมา
ตรงนี้ต้องเซตบอลให้เขาวิ่งแล้ว
จ่องยืดมายืดมาอีกยืดมาอีกเอ้ยตามมาเลยตามมาตามมา ลงมารับบอลหน่อยเอ้ย หลังเข้านะไม่เป็นไรเล่นก่อน โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กลางถอนเร็วหน่อยกลางถอนเร็วหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยตุ้ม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 
ดีเยี่ยมมาก
ไปขี้ก่อนดีกว่า
นี่ก็เท้าซ้ายไปสามคนแล้วเนี่ย
เปลี่ยนชื่อทีมอุ้ยนึกว่าอะไรจะดี เลดมาก เอากินน้ำครับกินน้ำ ใครอ่ะบ้าบ้าเหรอ เอากินน้ำครับนั่งตรงนี้นั่งเลย
เอามาเข้าเข้ามาเข้ามาฟังนะครับ
เอากินน้ำแล้วนั่งฟังเลย
ผมไม่ว่าตำแหน่งอื่นนะให้คนที่จะต้องเล่นไปดูคือคนมีเล่นกลางขวานะครับ กลางซ้ายไอ้กลางกลาง
แรงแรง
กลางกลางกลางลุกนะครับ แล้วก็กลางซ้าย
สามตัวเนี้ย
ไม่รู้ว่าใครวันนี้พี่ตุ้มตกลงแล้วครับ
ฟังไปด้วย
อ่ะเกมลุกเกมลุกไอ้คุณเกมลุกคุณเล่นตามปกติแต่เกมรับขอนะครับเบอร์ห้าอยู่ที่ไหน จะอยู่ไม่ว่าจะอยู่ฝั่งนี้มาตรงกลางหรือมาตรงนี้ คุณต้องในเกมรับนะในเกมรับหมายความว่า ฝั่งนู้นเขาได้บอลเซตแล้ว ได้บอลได้บอลมาเซตแล้วไม่รู้ว่าเขาจะเซตยังไงก็ได้เนี่ย เบอร์ห้าไปฝั่งไหนคุณติดเลยนะ ฝั่งนี้อาจจะเป็นซันกับใครนะซัน
ซันไกเก่ง
ซันเก่งนะครับอันนี้วิท
ขวาก็จะเป็นไอวิทย์ไก่เคน
วิทเคนนะครับอันนี้เฮลหลอกับบอล
อืม
อันนั้นหกคนนี้ ตามนี้นะครับ คือคุณจะปล่อยให้เบอร์ห้าเขาเล่นบอลได้บอลมันจะเคลื่อนที่ได้ดังนั้นถ้าคุณช่วยตัดเบอร์ห้าไปตัวนึงเนี่ย กลางสองตัว กับเซนเตอร์แบ็กซ้ายแบ็กขวาก็จะเล่นง่ายขึ้นแต่นะเมื่อกี้เนี่ยคุณปล่อยเบอร์ห้าเขาฟรีสไตล์ให้เขา คิดมากไป โอกาสเป็นไปได้เขาอาจจะเปลี่ยนตัวขึ้นไปเล่นข้างหน้าหรืออะไรแต่ณตอนนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่ ตามเลยครับอย่าอย่าเกี่ยงกันเอาเอาหลักๆเป็นกลางตัวกลางก่อนแล้วกันนะครับเป็นเฮียหลอกับบอล ถ้าลงไปเล่นเนี่ยเบอร์ห้าเนี่ยอยู่พื้นที่ตรงไหนเนี่ยตามเลยยกเว้นไปแถวริมเส้นละ ต้องวิ่งตาม หลอบอลนะจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากเพราะไม่งั้นมันจะเสียพื้นที่ ดังนั้นพื้นที่หลักๆจะเป็นของบอลกับเฮียหลอซะส่วนมากก่อนครับ แล้วถ้าออกมาข้างๆให้เป็นฝั่งซ้ายขวา
คือถ้าปลายให้บอลไม่ผล
นะครับก็ง่ายๆตีกรอบก่อนนะครับสี่เหลี่ยมเมื่อกี้นี่เนี่ยสี่เหลี่ยมเนี่ยที่ผมเขียนเนี่ย
ถ้าปลายให้บอลสบายเลยสบาย เฮ้ยเคน
ก็คือ บอลในเฮียหลอเวลาลงไปเล่นเล่นเกมรับ
ไม่รู้นะครับ
ถอยลงมาถอยลงมาด้วยก็เลยวงกลมเนี่ยครึ่งวงกลมกลางสนามเราเห็นอยู่มันมีเส้นแค่นี้พอลงมาต่อบอลด้วยแต่เวลาเกมรุกก็เล่นปกติแต่ทีนี้ลูกเมื่อกี้ที่เสียนะครับ
เออ
ผมผมบอกก่อน ฟุตบอลเปิดจากตรงนี้ แทนที่ผมบอกเสมอว่าคุณต้องมาดีเลยนะครับไม่มีเลย ตรงนี้เขาก็มีตัวหนึ่งผมถามว่าเนี่ย ไอวิทย์ คุณเล่นด้านขวา คุณไปยืนอยู่นี่ปล่อยให้เขาว่างแบบมหาศาลมากมีเวลาประมาณเป็นสิบวิเลยอะนะครับเพราะฉะนั้นฟุตบอลมันไปไหนเนี่ย เราสนใจหนึ่งฟุตบอล ไม่ต้องดูดูคนก่อนที่เขาจะวิ่งกับคนที่จะพาบอลไปนะครับ อันนี้มันเป็นตัวของเราเราต้องติดแล้วจริงๆอ่ะไปยืนเกะกะมันก็ได้แย่งไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ นะครับคุณยืนสมมุตินี่คู่คู่แข่งไอ้อาร์ตเป็นคู่แข่งคุณยืนห่างมากเมื่อกี้เนี่ยประมาณนี้เลยแหละไกลมากอ่ะเขาเปิดแต่ในทางกลับกันถ้าคุณเดินเข้ามาใกล้เขาอย่างเงี้ย ผมถามเขาจะเห็นเพื่อนข้างหลังไหมไม่เห็นหรอกถึงเห็นก็เปิดยากเพราะอะไรเราเป็นตัวที่แบบไปกวนรบกวนสายตาเขามันติดไม่ติดไม่รู้อะแต่มันเกะกะว่างั้นเถอะ แต่นี่ปล่อยโอ้โหมันมีเวลาแล้วก็ ประกอบไว้ไอ้ดอนก็เหม่อลูกนั้นรู้สึกจะเหม่อเม่อ เอาใหม่ต้องพยายามขึ้นหน่อยแต่ว่ามันมันยากเพราะอะไรเราไม่โทษไม่โทษโกไม่โทษกองหลังเพราะอะไรครับเพราะว่าลูกมัน cross ไปหนึ่งเรื่องแดดแล้วสองเขา cross น่ะคนที่วิ่งเข้าหาบอลเขาได้เปรียบนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันเป็นหน้าที่เราก่อนเราต้องติดแล้วมิดฟิลด์นะครับเมื่อกี้นี้เพราะว่าจะบอกว่าแบ็คก็ไม่ใช่เพราะว่ามันมีตัวตรงนี้ตัวแล้วเจาะมันตามอยู่นะครับ และตัวขึ้นมาเปิดอ่ะผมไม่รู้เขาเป็นแบ็คหรืออะไรที่วิ่งเข้ามามาสอด ใช่ไหมเพราะนั้นเราต้องติดตัวนี้ก่อนนะครับ ตรงกลางเราวันนี้ก็ถือว่า คู่คู่ก่อนเมื่อกี้นี้ คู่ออฟกับโจก่อนโอเคได้ในระดับหนึ่งเฮียหลอสามคนเพราะตอนนี้ไอ้สามคนนี้ต้องเล่นด้วยกันตลอดแหละลงไปต้องเปลี่ยนเป็นเป็นชุดเป็นชุดลงไปนะครับ อีกสามคนก็จะเป็นตอนนี้เป็นไอ้บอลไอ้วิไอ้ปุ๋ยไอ้ไอ้ไอ้อาร์ตนะครับ ตรงนั้นน่ะนะครับตรงกลางเราคุมได้แต่ด้านข้างพอเปลี่ยนข้างปุ๊บเป็นไอ้เก่งหายเคนหายกายมันเราเล่นไม่ได้แล้ว ไอ้ไอ้พี่ซัน ไอ้พี่ซัน ฟุตบอล เปิดจากด้านข้างพี่บอกหลายครั้งแล้วนะครับจุดที่มันจะตกมันมีสามจุด คุณนะคือจุดนี้คุณต้องเข้าก่อนแล้วนี่บอลมันเลยไปเมื่อกี้เขาตกพลาดมาแล้วคุณไปยืนอยู่แถวๆเนี้ย แทนที่คุณจะไปอยู่ตรงนี้ ตกมาก็เป็นของกูแล้วถ้ามันผ่านเมื่อกี้เนี้ยเพราะว่าเขาประตูเขาปัดพลาดมาแต่เราเป็นไปแล้วอ่ะไม่รู้ไปไหน เพราะนั้นตำแหน่งเราต้องเตรียมวันนี้ดีขึ้นเรื่องเรื่องบอกว่าดีขึ้นคืออะไรครับเรื่องของ action การ speed การวิ่งโอเคแต่ตัดสินใจเอาใหม่อีกนิดนึงพยายามหน่อยมันเป็นตำแหน่งที่ไม่ถนัดอ่ะเข้าใจนะ แต่พยายามนิดนึง เล่นหลายๆอย่างนะครับมันจะดีขึ้น อย่างแรกเลยคือที่บอกจะบอกคือจับส่งฟุตบอลก่อนเรื่องของจับส่งฟุตบอลเอาให้แม่นก่อนนะครับจับส่งฟุตบอลก่อน จับส่งจับส่งแล้วเดี๋ยวจับเสร็จให้ไปปุ๊บพอซันให้บอลปุ๊บให้พี่อาร์ตปุ๊บขยับมาเฮ้ยจะไปแล้วข้างหน้าเขาไม่ตามข้างหน้าแน่นแล้วถอยมารับบอลแต่ถ้าเขาไม่ตามกูวิ่ง ไปแอบไปเล่นกับเขานะครับ ฟุตบอลไม่จำเป็นต้องเลี้ยงนะบอกแล้ว หนึ่งหนึ่งโอเคเลี้ยงได้แต่ถ้าเมื่อไหร่เขาสองสามเราไม่จำเป็นแล้วนะครับมันต้องมันเล่น double pass กันได้เนี่ย ทีเดียวปึ้งปึ้งปึ้งไปนะครับ ไอ้เมื่อกี้นี้ตอนรีบอลลงไปนะครับพยายามจะเปิดช่องจะแทงอยู่เห็นอยู่หลายครั้งแต่เพื่อนเติมไม่ทัน นะครับ เห็นอยู่ว่ามองแต่ว่ามันมันแทงไม่ได้เพราะว่าด้านข้างเราจะขึ้นไม่ทันแล้ว เพราะว่าไม่มีใครขึ้นอ่ะมันจะแทงไปก็ไอวิทย์เกือบทันหลายลูกอยู่เกือบเกือบ นะครับ แต่ ก่อนจะวิ่งต้องเช็คไลน์ด้วยนะคนที่เล่นด้านข้างอย่าลืมนะเราออกตัวเราหันหน้าเราได้เปรียบนะครับไม่ต้องรีบ ออกช้ากว่าครึ่งหนึ่งก็ยังได้เปรียบอยู่เพราะเราหันหน้านะครับเขาหันหลังนะครับ เรื่องเกมรับนะครับเน้นนิดนึงเมื่อกี้เนี่ยเราโดนทีเดียวเองจริงๆโดนทีเดียวทั้งเกมอ่ะ
อ๋อเอ้ยเอ้ยขอฝากอีกหน่อยนะ คุณอยากให้ดูเวลา ทุกอย่างเวลาบอกให้ประกบอ่ะคุณดูเฮหล่อเป็นตัวอย่างเหมือนนัดที่แล้วดิคือเขา เขาได้รับมอบหมายไปติดก็คือติดจริงๆอ่ะ แล้วพอเปลี่ยนคนไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วบอกให้บีมไปประกบบีมก็ไม่ประกบไงดังนั้น มันมีตัวอย่างวิธีการเล่นอยู่แล้วอ่ะ
นะครับเมื่อกี้กรอบอะครับ
ติดก็ติดให้มันแบบว่า
เขียนแล้วกรอบในตรงกลางประมาณนี้เราวิ่งแค่นี้พอแต่ถ้าออกไปด้านข้างเมื่อไหร่ตัวด้านข้างก็ต้องช่วยนะไม่ใช่เฮียไม่ใช่บอกให้เฮียหลอกไอ้บอลแม่งวิ่งทั่วสนามตายมันตายพอดีไม่ได้ไม่ไหวนะครับไม่ใช่โอ้ยมาถึงนี่ก็ตามมามันไม่ใช่นะครับเพื่อนต้องช่วยด้วยนะ
อ่าอะไรเงี้ย นี่นี่อ่า ผมจะดูจะบอกให้นะคือ คือสมมุติว่าเอาสีแดงมาเนี่ย เบอร์เบอร์ห้าเขาเนี่ย เขามาอย่างนี้แล้วเนี่ยสมมติเฮียหลอเฮียหลอมาติดแล้วเนี่ย พวกคนอื่นนะครับ คุณก็ต้องไล่บอลแทนนะ ไม่ต้อง pressing แทนสมมติว่าบอล
อ่าไปไล่คนที่เขาเซตบอลน่ะ
ไล่คนไล่ ไล่คนนู้นคนนี้แทนอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าแบบว่า ก็ไม่ติดนะอันนั้นพวกคุณสามคนกองหน้าก็จะต้องกลับมาบีบ pressing ในแดนประมาณนี้ครับแดนก็เรียกแดนสาม pressing ด้วยไม่ใช่ว่าแบบว่าไม่มีใครประกบก็ไม่ คืออย่ามองแต่บอลนะครับให้มองคน
คนที่เขาวิ่งด้วยพื้นที่ที่เราเวลาเราเล่นน่ะเรามีพื้นที่ของเราอะ
คนที่เขาวิ่งอ่ะ ดูนะครับในในในที่ผมแบ่งเนี่ยแดนหนึ่งแดนสองแดนสามแดนสี่เนี่ย พอมาแดนแดนสี่เนี่ยปล่อยไปเลยเราแทบไม่ต้องไล่บอลอยู่แล้วไงไอ้ที่พูดถึงเกมรับนะมาในแดนสามเนี่ย ก็ต้องไล่ในระดับหนึ่งไล่ในระดับที่ press หน่อย ฉะนั้นเนี่ยบอลไปอยู่ตรงไหนเราก็ไม่ต้องวิ่งก็ได้มุดบอลบอลไปอยู่ในแดนหนึ่งเขาเซตกันซ้ายขวาเนี่ยก็ปล่อยไปก่อนแต่พอมาเข้าด้านด้านด้านแดนสามแล้วเนี่ยเราก็อาจจะต้องไล่มากขึ้น
ด่วนเลยยะ
แล้วพอจากนั้นเนี่ยพอเข้ามาแดนแดนของเราที่เป็นแดนสองเนี่ย ลูกที่เสียประตูคือคุณไม่ติดเขาเลยไงคุณปล่อยพอมาในแดนนี้แหละครับในแดนในแดนเราเนี่ย
ห่างมากห่างมาก
คุณแทบจะต้องบังต้องเข้าปิด และเข้าบอลตลอดเวลาไม่ใช่เข้าพรวดนะ คือการเข้าที่ผมบอกหมายความว่าเข้าให้เขา
บางให้เขาเปิดยากอ่ะ
ให้เขาเปิดยากหรือเขาต้องเปิดกลับไปหรือเขาต้องเปลี่ยนทางไปสมมุติว่าวิทย์ได้
อ่า
ผมว่าสมมติว่าเขาเป็นสีแดงเนี่ยมาเงี้ย วิทย์เข้าบอลก็ต้องวิทย์เข้าบอลหรือว่าใครผมพูด ด้านเดียวนะเข้าบอลก็เข้าเพื่อเพื่อจะบัง ให้เขาไม่มาทางนี้ให้เขาไม่เปิดมาทางนี้ให้เขากลับไปให้เขามาทางนี้อะไรเงี้ย ท้ายมาทางนี้ก็จะมีเพื่อนเราอยู่อีกอะไรเงี้ยฉะนั้นเนี่ยการเพสน้ำหนักการเพสก็จะมากขึ้น นั้นเขาเข้ามาในแดนเราเนี่ยแดนนี้ก็ยังพอจะเปิดมาได้พอในแดนเราเนี่ยคุณจะปล่อยเขา เปิดบอลหรือว่าเล่นบอลยากได้ง่ายๆไม่ได้ละต้องเพสมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยสำคัญอยู่ที่คนเราของเราบางคนเนี่ยมองแต่บอลเนี่ย คือลูกสีแดงๆเป็นบอล คุณก็จะมองแต่ว่าบอลไปไหนบอลมานี่บอลมานี่ไม่ใช่บอลนะ บอลมานี่บอลมานี่บอลมานี่เงี้ยคุณก็มองแต่บอลไปไหนแต่ว่า
ลูกบอลลูกบอล ตัวที่เขาวิ่งเราไม่ได้ดูเราไม่ได้ดู
ตัวที่เขาวิ่งอ่ะ X เนี่ย วิ่งไปไหนมาไหนแล้วอะไรเงี้ย
คือหนึ่ง หนึ่งดูพื้นที่ด้วยพื้นที่กับตัวที่เขาวิ่งอ่ะสอดออกมาเขาจะมีตัวสอดเพราะฉะนั้นเราต้องดูพื้นที่ด้วย
เออ ใช้ ใช้ประสาทการแยกกันดูบอลใช้สมอง
แล้วขอขออย่างว่าคือตัวไหนที่เราตามเนี่ยตามแล้วตามให้สุดอย่าปล่อยเพราะไม่ใช่มันวิ่งหนีกูพ้นไปแล้วเอ้ยกูไปเลย อันตรายนะครับเขาสามารถจะไปเล่นเพื่อนก็ยังไม่ทันรู้ว่ากูจะเอาใครอันนี้มาสองสามคนตามใครตามให้สุดก่อนจนกว่ามันจะคลายนะครับ
ใช่คือเราเวลาแบบเราติด
ไอ วิทย์เอาลูกบอลมาลูกดิ
เราติดใครก็ติดจนกว่าเขาจะคายบอลน่ะ
เอาลูกบอลมาลูกเอาลูกบอลมาลูกนะครับฟุตบอลนะครับ คุณจะเข้าบอลเนี่ยประจันหน้ากับผมจับคู่